วันนี้มาเที่ยวทิปหนึ่งวัน สมมุติว่ามาเที่ยวตุรกี ทุกท่าน ทุกคนดูเหมือนอยู่ตุรกีไหม เป็นร้านอาหาร ชั้นบนของยำคุณแม่ที่เรามากินเมื่อกี้ ข้างบนก็มี ที่ให้ถ่ายรูปประหนึ่งอยู่ที่ตุรกี เพื่อนซี น้องเตี้ยกำลัง ถ่ายรูปใหญ่เลย ก็บอกว่าตอนนี้ก็อยู่ตุรกีนะคะ
ค่ะ
สวยไหม
สวยงาม
ฟินมากเลยค่ะ เลิศทุกมุมเลยค่ะ มาตุรกีหนึ่งวัน สมมุติ มโน ทิปตุรกี
ตุรกีทิพย์
ตุรกีทิป อันนี้เป็นน้ำ อันนี้เป็นน้ำแอป เปิ้ล
ชาแอปเปิลไม่ใช่ค่ะสตรอเบอรี่ค่ะ
น้ำชาแต่ก็เรียกชา แอป ชาสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ของพี่พา
อันนี้ของพี่
น่าจะแอปเปิลนะคะ
อันนี้เป็นชาเหมือนกันนะแต่ว่าชาแอปเปิ้ล
โอ้ อุปกรณ์ สวยงาม
อุปกรณ์ก็ตุรกีอ่ะ แล้วก็นี่ขนมสองชิ้น ขนมสองชิ้น ลองชิม ขนมก่อนนะ
เป็นไงมั่งคะ
เหมือนเยลลี่
เหมือนเยลลี่บ้านเราใช่ไหม
เหมือนเยลลี่ใช่ แต่ก็เรียกว่าขนมตุรกี
ตุรกีเขานิยมนะ ดื่มน้ำชา
ดื่มน้ำชา
ขนม
ดื่มน้ำชา ซดแบบไหนพิธีการ แบบนี้
เอาที่สะดวกเลยค่ะ
เหมือน น้ำแอปเปิ้ล
น้ำผลไม้น้ำแอปเปิลบ้านเราไหม
เหมือนน้ำผลไม้ แต่ที่ตุรกีเขาบอกว่าเป็นชา
อ๋อ
โอเคค่ะ อร่อย
อร่อยไหม
ได้อยู่
ได้อยู่นะคะ
สมมติว่ามาตุรกีหนึ่งวัน
โอเคค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ป้าภาชาแนลด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ